ร้อนเลยครับ ไปคลายร้อนกันดีกว่า
เอ๊ะ
เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับท่านผู้มีเกียรติที่ไปกับเรา สามสิบสาม ท่าน คุยโขมงโป๊งชึ่งคลายร้อนด้วยวิธีใด อยากกระพริบตาดูคุณเดชานะครับเชิญครับ
ค่ะไปค่ะ คุยโขมงโป๊งชึ่งตอนนั่งรถไฟไปเมืองกาญจน์ โอ้ยตื่นเต้นค่ะ
โอ้ ตื่นเต้นเรื่องอะไรอ่ะ
แพเปียกเหรอคะคุณสุวิทย์
โอ้โห เปลี่ยนบรรยากาศจังเลยเมื่อวานนี้พานั่งรถไฟนะเอ่
ใช
อแต่วันนี้พามาลงแพ แพเปียกซะด้วย
ใช่ค่ะเป็นเพียงแค่ไม้ไผ่กับใจเกินร้อยของลูกทัวร์พร้อมไหมคะ
อ๋อ
เปียกทุกคนละค่ะ
เดี๋ยวจะพานะล่องตามลำน้ำแควน้อยครับ
พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะรอละเย้
ไปเลยพร้อมนะครับ ว้าว คุณเดชาขอชนแก้วหน่อยรอดมาได้ยังไงเนี่ย
เราต้องรอดค่ะ ไม่สายไม่ยังไงก็ต้องรอดนี่นะคุณสุวิทย์สนุกมากเลยค่ะขึ้นรถลงเรือขึ้นรถไฟไปล่องแพแล้วนี่ก็มาถึงจุดนี้แล้ว
โอ้ โห เออ เออ เออ
มันยังไม่จบใช่ไหม
โอ้โหไม่จบหรอกครับนี่นะเมื่อกี้ล่องแพมาแล้วใช่ไหม
ค่ะ
เปียกหมดบางคนเปียกทั้งตัวด้วยล่องไปตับกับแควน้อยไปด้วยเพราะฉะนั้นนะครับเปียกแบบเย็นๆมาแล้ววันนี้เราจะเปียกต่อแต่เปียกแบบอุ่นๆแล้วก็เปียกแบบร้อนนิดๆแล้วก็บอกว่าแบบสบายๆ
โอ้
อืม
จะพามาแช่บ่อน้ำร้อนสปากันเลยทีเดียว
โอ้
มีตั้งหลาย บ่อ
Rock Valley Hot Spring
ใช่ค่ะเป็นน้ำแร่น้ำร้อนที่บอกว่าแช่แล้วสุขภาพดีนะคะ
ใช่ อืมครับ เอ อ
คุณสุวิทย์เลือกเลยค่ะ
สิบห้าบ่อแต่ละบ่อเนี่ยแช่คนละประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาทีอย่าเกินห้านาทีห้านาทีครับอย่าเกินนี้แล้วก็เวียนไปทุกบ่อแล้วก็แต่ละบ่อเนี่ยมันก็มีความอุ่นแล้วก็ความเย็นแล้วก็มีผลดีต่อสุขภาพ
อ๋อ อ่า ต่างกันไป
อย่างไรบ้างต่างกันแต่โรคประจำตัวนี่ครับไม่แนะนำนะแต่ไม่เป็นไรไม่ใช่แค่ทั้งตัวแช่เฉพาะขาก็ยังได้
อื ม อ้าวแต่คุณสุวิทย์จะแช่ระดับไหนจะเซ็กซี่หรือไม่
อืม เออ เออ
ไปดูกันค่ะ อีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่สำคัญสกายวอล์กกาญจนบุรีเปิดใหม่สกายวอล์กสองแควแม่กลองแห่งนี้ตั้งอยู่ริมแม่น้ำแควใหญ่อำเภอเมืองใกล้กับศาลหลักเมืองกาญจนบุรีเป็นที่เที่ยวแห่งใหม่ของกาญจนบุรีที่หลายคนรอคอยเลยทีเดียวเพราะเป็นจุดชมวิวแม่น้ำสองสีคือแม่น้ำแควน้อยและแม่น้ำแควใหญ่ซึ่งลูกทัวร์ที่น่ารักของเราก็ถ่ายรูปกันเพลินเลยทีเดียวค่ะ
อย่างแรกเลยนะคะ อยากจะขอชื่นชมทีมงานทุกคนเลยนะคะ ว่ามีความตั้งใจแล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับอ่าทัวร์นี้มากๆนะคะ โดยเฉพาะเอ่อ คุณลุงคุณป้าค่ะ คุณตาคุณยายเนี่ยมาทริปนี้ผู้สูงอายุเนี่ยค่อนข้างเยอะ แต่ว่าได้รับการต้อนรับแล้วก็การดูแลจากทีมงานทุกคนนะคะ อันนี้ก็ประทับใจมากๆค่ะ
ไม่ผิดหวังเลยครับ ผมมารายการคุยโขมงบ่ายสามโมงนะฮะของคุณสุวิทย์ คุณนิลชาเนี่ยโอ้สนุกครับ <laughs> สนุกครับสบายใจทุกอย่างฮะ
นี่นะคะหลานเนี่ยสองคนอ่ะจะมาด้วยทริปนี้สนุกมากเลยนะคะอสมทบริการดีมาก อาหารที่พักนะคะ เช่นเคย พนักงานนะคะ บุคลากรเยี่ยมค่ะ เยี่ยมมากๆเลยนะคะ ลืมไม่ได้เลย ถ้าเที่ยวครั้งต่อไปก็ต้องเป็นทริปของอสมททุก ๆ ครั้งนะคะ
ก็สนุกนะครับ แถมได้ได้อัดวิดีโอด้วยครับ
ค่ะสนุกมากเลยนะคะ ครั้งต่อไปนะคะ ถ้ามีการจัดการท่องเที่ยวหรือว่าในกรุ๊ปทัวร์แบบนี้อีกจะมาแน่นอนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ คุยโขมงโป๊งชึ่งค่ะ
โอ้ไหวเลยเนี่ยฮะ
ร้อยห้าสิบแปดขั้น
ร้อยห้า โอ้วันที่สองแล้วคุณเดชานะได้หลากหลายบรรยากาศตอนนี้ร้อนด้วยผมขอเปลี่ยนอยากเปลี่ยนเสื้อผ้าหน่อยคุณนี่นะ
ไม่ไหวจริงๆใช่ไหมคะ
ไหวนะคุณไหวไหมนะเมื่อสักครู่เนี้ย
สบายสบายมากสบายมาก คุณสุวิทย์ไม่เหนื่อยเลยนะคะบันไดแค่ร้อยห้าสิบกว่าขั้นเท่านั้นเอง้ค่ะ
โอ ครับบันไดที่เรียกว่าบันไดนะครับพญานาคสามชั้นขึ้นมานี่นะ
สามสายเลย
สามสายครับวัดถ้ำเสืออยู่ที่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีเป็นวัดเก่าแก่แล้วก็เป็นแลนด์มาร์คการท่องเที่ยวแห่งหนึ่งนะครับตั้งแต่หลวงพ่อชื่นเนี่ยผู้ที่สร้างมาตั้งแต่ปี
อ๋อ
สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ
และลูกทัวร์ของเราก็มีความสุขมากๆจริงๆค่ะมาที่นี่ได้ทั้งเที่ยวได้ทั้งกินและได้ทั้งบุญด้วย
ครับ ถือว่าถ้ามาเมืองกาญแล้วไม่มาที่นี่มาไม่สุดนะคุณอเดชา
มาไม่ถึงแล้วค่ะ
ท่านผู้มีเกียรตินะครับที่มากับเรา บอกว่านะครับว่าจะไปไหนอีกคุยกับผมบ่ายสามโมงให้รีบบอกด้วยแล้วครับ
ค่ะ
<laughs> ไปไหนเหมือนกันนะต้องขอทานโทษด้วยนะครับมาขอคิดก่อนนี่นะ
ค่ะ
เพราะว่าทุกคนนะครับมาแล้วก็บอกว่ามีความสุขแล้วก็สบายอกสบายใจด้วย แต่ถ้ามีอะไรที่ขาดตกบกพร่องก็กราบขออภัยด้วยเนี่ยคุณเดชา
ค่ะ เราทำเต็มที่เป็นทุกอย่างให้คุณผู้ชมแล้วค่ะขึ้นรถไฟขึ้นแพขึ้นเรือ
ครับ อ่า
ไปทุกที่บุกทุกที่เข้าถ้ำปีนเขาก็เอานะคะ
ครับ อ่า อ๋อครับ
ร้องเพลงสนุกสนานอาหารอร่อยเพลงก็เพราะโรงแรมก็สุดยอดจริงๆค่ะ
อื มครับ เออครับ
ฝากถึงคุณผู้ชมเลยนะคะถ้าเกิดอยากจะมากับเราทริปหน้าต้องเร็วเลย
เออ
เพราะว่าเจ้าเก่ารออยู่ด้วยค่ะ
เออครับ <laughs> ท่านที่มานาด้วยก็ขออนุญาตว่าไหว้พระแล้วก็เอาบุญเอากุศลไปเผื่อแผ่ด้วยนะครับ
ค่ะก็หวังว่าจะเห็นภาพสวยๆที่เราเก็บมาฝากกันนะคะ
อืม อืมครับ
ไม่มาก็ดูทางคุยโขมงบ่ายสามโมงกันได้ค่ะสำหรับทริปนี้ต้องบอกว่าจบโดยสมบูรณ์นะคะ
เออ เออ อ๋อครับเนี่ยนะลาเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อืม
คุยโขมงบ่ายสามโมง คุยโขมงบ่ายสามโมง